ตกลงเราจะต้องอดทนขนาดไหนคะ
เออนี่ผมนี่คือคำถามที่ผมถามในใจผม และผมอยากจะถามดัง
ค่ะ
ๆ ออกอากาศ ที่รายการนี้นะครับเคลียร์ชัดๆเนี่ย
ค่ะ
ผมถามว่า ถ้าเขาทำอย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาค
อืม
มยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา หรือจะ
ค่ะ
พี เอส แอล ศูนย์สาม ก็ตาม รัฐบาลไทยและกองทัพ รับได้ไหม ถ้าประชาชนคนไทยจะตายอย่างวันนั้นอีก
ไม่ได้
ผมถามตรงๆนะครับ
ไม่ไม่ต้องถามใครเลย ไม่ได้ไม่รับ
นะ เพราะถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ผมถามว่าทำไมเราไม่เอาวิธีคิดของตะวันตก ที่เราเรียกที่เขาเรียกตัวเองว่า preemptive strike คือเมื่อสงสัยว่ามีภัยคุกคาม กองกำลังที่ประชิดชายแดน อาวุธหนักที่ประชิดชายแดนไทย ถือว่าเป็นกองกำลังที่คุกคามต่อความปลอดภัยของประเทศไทยหรือยัง
ค่ะ
ถ้าใช่ เราโจมตีก่อนครับ
หลายคนถามว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเราโจมตีก่อนกลัวจะภาพไม่ดีในสายตาต่างชาติ
คืออันนี้
เออ
มีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่า มันเกิดสงครามขึ้นหลายจุดในโลกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งประเทศไทยเนี่ยมีกำลังทางทหารหรือแสนยานุภาพทางทหารเนี่ยเหนือกัมพูชา
ค่ะ
นะครับเราจะถูกโจมตีว่ารังแกเด็กนะครับเพราะฉะนั้นแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับท่านให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับว่า
อ่ะ ค่ะ
การตอบโต้ใดๆต้องเป็นไปตามเหตุและผล
อืม
นะครับ เหตุและผลเพียงพอเราถึงจะจัดการนะครับในเชิงสงครามดำรงธรรมอันนี้ผมมีสไลด์ให้ดูนะครับลองเปิดดูสิครับ
ค่ะ
นะฮะที่ที่เมื่อกี้ลงมาแล้ว ที่เป็นข้อความอะครับคือสงครามดำรงธรรมเนี่ยนะฮะ มันเป็นปรัชญาในการทำสงครามอีกแผ่นหนึ่งนะครับอีกแผ่นหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องมองดูนะครับว่าแต่ผมได้ไปอธิบายหมดผมอธิบายว่า สหประชาชาติเนี่ยยอมรับ หลักการของสงครามดำรงธรรม
ค่ะ
ประการแรกเลยเนี่ยหนึ่งเรารักษาอธิปไตย
อืม
นะครับสองนะครับ เราจะจัดการกับกองทัพที่คุณธวัชพูดว่าเป็นภัยคุกคามอย่างชัดเจนแต่มันจะเกิดปัญหาว่า
ค่ะ
เราต้องพิสูจน์ได้ว่าภัยคุกคาม นะครับที่รุนแรงแต่นี่ของเขาเนี่ยมันอ่อนแอกับเราเขาไม่มีกำลังทางอากาศนะครับเขาบอกไอ้คนก็บอกโอ้ยมันไม่มีอะไรเลยเครื่องบินก็ไม่มีแล้วมันจะคุกคามร้ายแรงได้ยังไง
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับที่แม่ทัพภาคสองพูดถึงเหตุผล แล้วก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยคงจะยอมรับว่า ทันทีนะครับทันทีที่ กัมพูชาปฏิบัติการทำให้คนไทยนะครับประชาชนผู้บริสุทธิ์ของคนไทยเนี่ย บาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินถูกทำลายอันนั้นแหละครับรับรองได้เลยครับว่า preemptive attack เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ทุกกองทัพพร้อมอยู่แล้วที่จะตอบโต้ลักษณะเช่นนี้แล้วก็ประชาชนก็ ให้ คำตอบกับกองทัพชัดเจนว่าเอาให้เด็ดขาด
อืม
นะฮะเอาให้เด็ดขาดกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ
แต่แต่ถ้าอย่างนี้ก็เขาก็ยังยั่วยุยั่วยุแบบเพราะเขารู้ว่าฝ่ายไทยเนี่ยสุภาพบุรุษซะเหลือเกินโดยเฉพาะทหารไทยแล้วอย่างเงี้ยแต่ประชาชนคือนี่ใจมันจะขาดอยู่แล้วค่ะท่านค่ะ
อ่า อ่าอันนี้ ครับคือคือประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับว่าประเด็นเป็นอย่างนี้ประชาชนต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราถูกโจมตี รังแกเด็กเนี่ยมันยากที่จะแก้ไขสองพิสูจน์ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ ภาพถ่ายอะไรทั้งหมดมีนะครับเอ่อ ไอ โอ ที เนี่ย
ค่ะ
นะก็เป็นฝ่ายใครเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าแนวความคิดที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ
อืม
เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นกับ
ค่ะ
ทวิภาคีในอาเซียนเช่น ไทยสิงคโปร์ไทยมาเลเซียไทยอินโดนีเซียนะครับก็มีสามประเทศเนี่ยที่เหล่าทัพ ฝึกผสมคำฝึกผสมเนี่ยคือว่า ฝึกแค่สองประเทศนะครับหรือว่าจะเป็นฝึกเฉพาะฐานบกฐานบกฐานเรือฐานเรือฐานอากาศต่อฐานอากาศนะครับมีการฝึกร่วมผสมอย่างเดียวคือคอปโกนะครับหรือว่ามีการผสมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เราต้องทำให้ ทูตทหารของอาเซียนเนี่ยยอมรับว่าเฮ้ยเนี่ย เราไม่รังแกนะต่อไปนี้เราทนไม่ไหวแล้วนะเราจะจัดการเพราะฉะนั้นกระบอกเสียงของกลุ่มทหาร อาเซียนเนี่ยจะเป็นพลัง บวกกับให้พวกเรานะฮะว่าทำไปเถอะ นะครับเขาจะเป็นพยานให้เลยว่าเนี่ย นะครับว่าไทยเนี่ยทำตามครรลองของสงครามดำรงธรรมแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่ามี ประชาชนบาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินถูกทำลายอันนี้ครับก็คือสิ่งตรงนั้นน่ะก็คือ preemptive ได้เลยแต่นี้ถามว่า preemptive เนี่ยเราก็ทำได้เฉพาะหนึ่งนะครับอย่างที่เราทำวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยคือทำลายคลังอาวุธ จุดรวมพลยานพาหนะ เส้นทางสำคัญ เส้นทางสำคัญนะที่ออกจากค่ายทหารหรือคลังสรรพาวุธ นะครับในที่นี้ก็คือนำกำลังรถถังก็ดีปืนใหญ่ก็ดีอาวุธกระสุนก็ดีเข้าที่ตั้งยิงนะครับอันนี้เราทำลายได้
ค่ะ
นะครับอันนี้เราทำลายเราก็เลือกทำลายที่จุดที่ไม่มีชุมชนอยู่ครับ
นั่น เข้าใจแต่ส่วนใหญ่แล้วกัมพูชาชอบเอาชุมชนไปล้อมค่ายทหารก็คือเอาครอบครัวของทหารไปอยู่ตรงนั้นเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเขาก็บอกถ้าเกิดคุณยิงมันก็เหมือนยิงประชาชนเขาด้วยเขาทำแบบนี้เขาไม่ได้แยกชัดเจนเหมือนของไทยไงใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่กัมพูชาทำเพราะเขาไม่ได้แคร์ประชาชนของเขา
เออผมผมขออนุญาตเติมผมผมเข้าใจดีเรื่องของไอ้สงครามยุติธรรมไม่ยุติธรรมนะครับ Justice War เนี่ยปัญหาคือของเราคืออย่างนี้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยรัฐบาลไทยหรือกองทัพไทยเนี่ยนะครับยังไม่เคยมีการ ขีดเส้น
อืม
ให้ deadline เลยครับว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ภายในเวลากี่วันกี่นาทีกี่ชั่วโมงเราไม่ได้ยื่น
ค่ะ
deadline เลยนะครับเราต้องยื่น ultimatum กับเขาเลยครับว่าให้ถอนออก
นี่ ผู้ว่าสระแก้วยื่น deadline แล้วนะวันที่สิบตุลาคมเออสิบตุลาคมต้องออกนะออกเลย
วันที่สิบ เออนั่นนั่น เออผมถามว่านี่คือ ultimatum เราต้องเราเราต้องยื่นคำขาดเราต้องยื่น deadline นะครับแล้วไม่งั้นเราคุณต้องรับผิดชอบต่อผลของการไม่ปฏิบัติตามคำขาดของเรา
อืมแต่ล่าสุดดิฉันชอบการรบของฝั่ง <laughs> ฝั่งตรงจังหวัดตราดของทหารเรือมากเลยนะคะล่าสุด
ลุยลื้อเลย
ลุยแล้วค่ะตอนนี้ไล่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 เขมรออกแล้ว
ประเด็นมันเนี่ยนะฮะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ว่าเราเพิ่งเปลี่ยนรัฐบาลที่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ไงฮะว่า
ค่ะ
มีนโยบายแค่เชิงลับและเอื้ออำนวยให้กับฝ่ายกัมพูชาแต่วันนี้
ค่ะ
รัฐบาลท่านอนุทินเพิ่ง อะไรประกาศแถลงนโยบายในสภาแล้วบอกชัดเจนเลยว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ทหารเพราะฉะนั้นตอนนี้ทหารก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ
อืม
preemptive preemptive ก็ต่อเมื่อชาวโลกยอมรับเลยว่าเฮ้ยมันยิงคน ที่เป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์นะไทยซัดได้เลยนะครับอันเนี้ยมันมันมีข้อเปรียบเทียบหลายๆ battle นะครับหลายๆ
ค่ะ
battle แต่คราวนี้ เราทำไมไม่ทำเพราะว่า ultimatum ที่บอกไว้เนี่ยนะครับ deadline เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ
รัฐบาลที่แล้วเนี่ย นะครับมันไปเอื้ออำนวยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งบอย บอยคอตหรือการปิดชายปิดพรมแดนเนี่ยนะครับหรือปิดด่านเนี่ยนะก็บอกว่าไม่ได้ต้องผ่อนปลนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วปิดด่านเนี่ยมันเป็นภาวะสงครามเย็นแล้วนะครับเราได้บีบคั้นให้เขาเนี่ยทำตามที่เราต้องการ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยนะครับผมคิดว่า จะต้องเกิดตามที่ท่าน นันทิวัฒน์พูดเลยครับว่า ultimatum อยู่ตรงไหน
อืม
นะครับเส้นเด็ดขาดอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ battle เนี่ยหรือว่า ยุทธบริเวณเนี่ยมันอยู่ที่ ชายแดน
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้ขยายออกไปนะครับเพราะนี่เราทำไม่ได้นะครับมันขยายออกไปเราเรียกว่าแนวชายแดนเนี่ยเป็นแนวปะทะเพราะฉะนั้น กองทัพจะต้องคุยกับรัฐบาล
อืม
คุยกับท่านอนุทินว่า ถ้าตรงนี้ สมัยพลเอกเปรมเนี่ยนะครับสมัยที่เรารบกับเขมรแดงเนี่ยนะครับท่านบอกเลยว่ากำลังไทยเนี่ยสามารถรุกเข้าไปในดินแดน เขมรได้สิบกิโล
อืม
นะครับอันนี้เป็น ultimatum แล้วนะครับว่าโอเค เราเนี่ยจะรุกนะเราเรียกว่าการ hot pursuit หรือว่าการติดตามข้าศึกนะครับ
อืม
อันนี้ทำได้แน่นอนนะครับทำได้แน่นอนถึงเวลานะเราทำนะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
เบรกแรกเราบอกว่า
ค่ะ
เราจะต้องคุยกับทูตทหารอาเซียนให้เข้าใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีอิทธิพลอย่าง
เออ อย่างนี้ฝ่ายการข่าวต้องทำงานแล้วนะ
มาเลเซียสิงคโปร์
ค่ะเออ
สิงคโปร์อินโดนีเซีย